บอลสีบอลสี นะฮะ บอลสีกำลังเหี่ยวแห้งเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำไปรด ให้หน่อยนะครับผม บอลสีไม้ด่างนะครับเพชรเจ็ดสีนะครับ นะฮะ โอ้โหกำลังเหี่ยวเลยครับช่วงนี้ ไม่ได้รดน้ำนะฮะ บอลสี ไม้ด่างเพชรเจ็ดสีนะครับ โอ้โห เหี่ยวเลยครับ เจอแดด ร้อนๆในยามบ่ายเนี่ยนะฮะ หญ้าก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่ฮะโอ้โห เหี่ยวหมดเลย นี่ครับปลูกไว้ หรือว่า เป็นไม้ประดับภายในบ้านได้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เหี่ยว ไม่ได้รดน้ำเลยนะฮะ โอเคนะครับรดน้ำแล้วก็ รอพรุ่งนี้ครับจะฟื้นหรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับ